เลยกับกับนั่นถือว่า พอสู่พอรุ่นละ โอ้ เหยียดคิงนิ่งเหยียดคิงนิ่ง เอาละครับพี่น้องนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ บรรยากาศ ของหกหุนแล้วครับนะ พี่น้องทั้ง ช่อง YouTube โดมอนซอนเดย์นะครับนี่คือบรรยากาศของของน้อยนะ
มันไปตามดากวะ
<laughs> อ่ามาเบิ่งของน้อยนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆนะ ริม แม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ สนามริมแม่น้ำโอ้ยห้องไว้เลยนี่คืออันปลรถแท้ห้อยฮาดบ่
ครับผม
โอ้ย
บางหน่อยบางหน่อยครับ
แต่ว่าเบิ่งภายนอกว่าได้เลยนี่รูปลักษณ์ลักษณะนี่ บรรยากาศของบั้งไฟหกหุนนะครับ โอ้บอกนี่ ว่าต้องสืบนะครับ
ได้ถึกซื้อ
<laughs> พูดละละว่ามาจากใส เอามารุ่นนะครับมื้อนี้สำหรับบั้งไฟน้อยนะครับ ที่สนามของแม่น้ำแยงซีเกียงนะวันที่แปด กรกฎาคมหกหกนะ โอ้ยทุกค่ายทุกทีมทุกคณะมันหมานนะโอ้ยฐานขึ้นยังโยกเงียกเถอะ โอ้ยลองเอ้ยเบิ่งบรรยากาศของของน้อยนะครับไปจุดบางไหนก่อนล่ะ เสียวบางไหนก่อน เอาห้อยหาดก่อนบ่เอาจุดบางกลางก่อนนะครับ
ต่อยได้
เอาเนี่ยต่อต่อสายไฟนะครับ ไปเปิดราคาเปิดราคา เซ็ตอย่างนั้นน้อยมากๆ หอยฮาร์ดนะครับในหอยฮาร์ด อยู่ในช่วงของเนี่ยต่อต่อสายไฟแล้ว
บังฮาด
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด
เอไดเอไดบอกเขาในเอได
มมีเอ
นอกรายการ
นอกรายการ
นอกรายการนะครับเรือบางนี่บ่มีในรุ่น
ไม่มีเข้ารุ่นไม่ได้เข้ารุ่นนะครับ
นี่ของไผนี่
ห้อยฮาร์ดนะครับ เอามารุ่นนำกันละ หกหุนนะหกหุนมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมา ชมบรรยากาศของการจุดหกหุนนะครับ เขาก็จะทำการช็อตจากแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นี่ละนะครับดีละ <laughs> บรรยากาศคึกคักนะบรรยากาศคึกคักนะครับบรรยากาศคึกคัก
ซาซาตอน
บรรยากาศคึกคัก
น้ำเข่าเสียงขึ้นหลายยัง
กลางแล้วหรอวะ
เอาเปิดแล้ววะเปิดแล้ววะ
เดี๋ยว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 ตั้งหันเอาไว้ก่อน
สามสิบห้าห้าสิบนะครับเลขครับครับสามสิบห้าห้าสิบ
ไล่แล้วบ่ฮัดไล่แล้วบ่
เรียบร้อยเรียบร้อย สามสิบห้าห้าสิบ
มันมานะ
เอาโอ้ย เฮียก่อน โลกึ่งปากี
ไล่แล้วบ่
โอเคสามสิบห้าห้าสิบสามสิบห้าห้าสิบ เออ ห้อยหาดห้อยหาด ห้อยหาดเอ้ย ไดไดได เอาพลิกกล่องก่อน ไหล ไหลเลิกไหลเลิก ไหลเลิกไหลเลิกห้อยหาดเอ้ย
โอ้ยตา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 ย
อาการหนักแล้วนะอาการหนักอะไรไม่ได้ไหนอาการ
ร้อยหมีเอ้ย
จังไหนล่ะเนี่ยเห็นว่าล่ะ โอ้ยเป็นไหนเป็นไหน เบาต่ำต่ำโอ้ยหนักแล้วหนักแล้วห้อยหาด
โอ้ยเสียดายดันลังหางคักว่ะ
หนักแล้วล่ะ
กล้องละมันตามป้านนี่หรอพี่
ตามเด้อมันบังหน่อยได้ในกล่องนี่เบิ่งคักๆนี่แหละ
มันอยู่ตำแหน่งไหนเหรอ
นี่นี่นี่ ปลาแกงแกงแสบ
ไม่มี ความเบาเห็นอยู่บ่
เบา เบาเลือต่ำ ต่ำ
เบา เบาแต่บ่สูงเบาแต่บ่สูง เบาต่ำต่ำ
ท่าเดียวตลอดเลย
ห้อยหาด
ไฟไก่น้ำอยู่ ลงเลยเปลี่ยนท่าเลย เบาดีว่ะ
เบาต่ำต่ำ
เบา
เอาดูเวลาสุดท้ายครับห้อยหาด
เท่าไดแล้วนี่
เก้าสิบผ่านไป
เก้าสิบผ่านไป
กล้องมาท่านกระทบป้ายใหม่ดิ
มันต่ำแล้วล่ะ
เข้าฟ้าเงินพื้นเดียวแล้วโอ้ยกล้องเห็นป้ายใหม่แล้วอีพ่อ
ผ่านแล้วล่ะฮะเอ้ย สูงไหมเท่า
ผ่านไป
ร้อยผ่านไป
ตื่น
หนึ่งร้อยสี่นาที
หนึ่งร้อยสี่เอาไปซะ หนึ่งร้อยสี่วินาที เอาบังไหนต่อ เอาตักบอกนะครับ บอกนี่ เอฟ ซี พี่น้องเขาจีหูจักกันนี่ดอกนะครับ มาจากของสังอาดบ่นี่
บ่
หัวบอกนี่
เอหกเอหก
ไข่ค่ายนะ เอหกนะครับ
เวลาให้งงว่ะ
ตักหมอเอามารุ่นของตักหมอก่อน นี่คือของน้อยนะครับบรรยากาศของน้อยโอ้ริมแม่น้ำนี่สุดยอดนะครับบรรยากาศ เอาพี่น้องเบิ่งอยู่จุดใดมองใดนะครับคอมเมนต์บอกได้เด้อนะครับพี่น้องเขานะครับ อย่างมาจุดทักอินบ็อกนะครับ ตักหมอครับนี่นะครับสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้านะครับเลยครับครับ เอามาลุ้นกันละ เอา
เอาละบอกผู้ใดซ่อนให้
โอเคแล้วโอเคแล้ว
เท้าเท้าเท้า
อันนี้ซ่อนให้ได้
นี่ครับบางนี้นะครับบางนี้
เท้าไปครับ
สี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าหกหุนตักหมอนะครับ
โอ้ยได้บ่เนาะบ่ว่าจังเทื่อเด้อนี่
เหล็กกับกับนั่นถือว่า พอสู่พอรุ่นแล้ว โอ้ เหยียดคิงนิ่งเหยียดคิงนิ่ง
แมนสิเบ้าได้บ่ล่ะเท่านั้น
เหยียดคิงนิ่ง
เอาลูกไป เอาลูกไป
โอ้ไตดอมๆเนี่ยหมอ
เอาลูกไปโอ้ยมันสูงมันไหนมันไตดอมๆล่ะดีแล้ว
โอ้ มาฐานเหลือเกิน
ว้ายจุดสิบสี่ จุดสิบสี่นี่เด้อของกูจุดสิบห้าคือต่ำกว่าหมู่ โอ้ยอันนี้สิบสี่นี่
เอาได้ลุ้นกันละได้ลุ้นกันละนะครับสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้านี่
สูงครับ
เอาละเอาละ
หมูเลี้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่ลามปาดเลย
ควันติดตลอด
ควันติดตลอดอยู่
เบาๆหันลงในลักษณะนี้บ่มีแพ้แล้วกันล่ะ
เอาละเอาละได้ลุ้นละ
โอ้ยบ่ลงเลยบาดนี้
เบาดีเบาดีนะในช่วงแรก
ฟ้าน้ำเงินผืนเดียว
หางดี
ทุกอย่างยังสมบูรณ์
สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ
โอ้เห็นหน่อยข้างแห้งเบิ่งกล้องตัวนั้นในเด้อ
นี่มันบินมันบินสูงเนาะ
เหลี่ยมภาพ
เหลี่ยมภาพนี่
ถือว่าบินได้สูงมากๆนะครับตักหมอนะครับ ไม่ธรรมดานะบังนี้นะครับ
อึ่งไข่อยู่นั่นบักโฟกเด้อบัง
เอาข้อมูลบอกไฟบางนี้เนี่ยตักหมอ
บอกไฟบังนี่เป็นบอกของสายพินนะครับ
บอกของสายพินเสียงแค้นบานมะคะโอ้โหอีกแล้วครับ
แม่ แต่ว่าน้ำหนักหางนั่นเฮ็ดเองเฮ็ดเองนะครับ
โฆษณานำแน่
หางนั่นคือของตักหม้อนะครับแต่บังไฟลำตัวนั่นอัดอยู่บอกสายพินเสียงแค้นบานมะคะนะครับ สุดยอดนะสุดยอดอีหลีนะครับ โอ้โห เป็นไงอาการมัน
เบา
หางนั่นเป็นของตักหมอนะครับสั่งสรรค์เองนะครับ อะญะ
เบา
อะญะ อะญะเต็มมืออะญะ
เอาแต่ลำตัวนั่นสามร้อยห้าสิบ
อ่ะ เออเดี๋ยวค่อยเขาค่อยทักมาหรอก สนใจจะค่อยทักมาใน inbox นะครับสำหรับ ลำโตของ บอกสายพินเสียงแคนบ้านมะขะนะครับ
โอ้
สูตรบ่ล่างนะสูตรบ่ล่างมันบ่หมอ แม่นบ่
แมนครับสุด
สูตรบ่ล่างนะสูตรบ่ล่างนะครับ เอาเวลาเวลาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบผ่านไปโอ้
ไอ้รุม
ลักษณะนี่
ปากี้หน่อยปากี้หน่อย
บายมากโอ้ยหัว
ปากี้หน่อย
หัวก็ไม่ได้ หัวคือบุกเลย
มันเป็นสูตร
โอ้ ยกูอยากระเบิดหัวใช่ไหม เอาละครับโอ้โหเบาดีเบาดีเบามากๆนะ เบามากๆนะ
หาโกกาดกล้วยเขานอนมีพ่ออีแม่เอ๋ย
ไม่ได้เบาคักบ่โอ้โหนี่แหละเจ้าของบอกเพิ่นมันซองมึงอาการ สุดยอดของลำตัวนะครับบอกสายพินเสียงแคนนะพี่น้อง สายพินเสียงแคนบ้านผักขะ อุ้ยบินนี่วะ บินสูงแห้งบางนี่
สองร้อยพอนั้นหอยขีดินนะ
สองร้อยเดี๋ยวบ่แตะพื้นแน่นอน นะ
ยังต้องตก โอ้บ่แม่นมันสองร้อยสามสิบ
เวลาเวลานั้นเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบผ่านแล้ว
นั่นเลย เจ็ดสิบผ่านไป
เจ็ดสิบพัน
ร้อยเจ็ดสิบพันไปสองร้อยบ่แตะพื้น
และอีกเจ็ดสิบ มาเด้อคนเด้อ
แปดสิบโอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้
ขาวแจ้งแจ้ง
อ
โอ๊ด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 โอ้ยเสียงหมู
ไป ห่วยไปไกลเถอะว่ะ
เก้าสิบกับพันแล้ว
บังไฟบ่อยากลงเลย
ร้อยเก้าสิบผ่านไปโอ้ยมาตรฐานเหลือเกิน
แบบนี้สองร้อยครับหลายเติบ
จนถือจนได้นะ เฮ็ดหาจนว่า
โอ้ยสุดยอดแฮง
อีกหลาย
ฝ่าเท้าใหญ่ๆนี่
นี่ฝ่าเท้าไงฝ่าขาวงงๆขึ้น
เกยเข้ามาแล้วสองร้อยผ่านไป
นี่ละนี่ละองศานี่
โอ้ยอีกสามสิบห้า
องศานี่
สี่สิบพุ่นแล้วว่ะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
เบาอีหลี
แห่งเบาไปหนา
โอ้ยเบาเงียง
แห่งต่ำแห่งเบา
ว่าแม่นบังไฟโบก
โอ้ย
สุดยอดนะครับนี่คือหมอกไฟที่อาจจากบอกสายพินเสียงแคนบาดพระขา
น้ำหนักหาง
ไม่ธรรมดา
ไล่ไล่ไล่ไปเนี่ย
ไม่ธรรมดา
เอามัน
เอาตาเปล่าก็ชัดเจนนะตาเปล่าชัดเจนเท่าไรแล้วเท่าไรแล้วเวลาเฮา
เหลือหลายนะตามลงมา
ตามลงมา อี
เอิ่ม สองร้อยเท่าไหร่
สามนาทีห้าสิบมันสองร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบแปด
สามนาทีห้าสิบร้อย
สองร้อยยี่สิบแปด
แม่สองร้อยยี่สิบแปด
ฮะ แม่นบ่ล่ะ
สองร้อย ยี่สิบแปด
สองร้อยยี่สิบแปด
สองร้อยยี่สิบแปดนะสองร้อยยี่สิบแปดนะครับ
ตอนนี้เนี่ย
สุดยอดสุดยอดเลย
ไปหน่อย
โอ้โหตักหมอนะครับตักหมออาจจะบอกสายพินเสียงแค้นนะอาจจะบอกสายพินเสียงแค้นนะครับ สองร้อยยี่สิบแปด
คือหางไม่นี่หาง
สุดยอดเลย
เนี่ย น้ำไม่ล่าสุด
มีน้ำแล้วเหรอ
บัดบัดบังไล่หน่อยขึ้นได้หน่อยเนาะ บังร้องบังร้องก็ซื้อบังหนาพ่อกันไหม
บ่
เสือเหลืองจวดจ้าด
เออ
เอาครับพี่น้องต้อนรับนะครับเข้าสู่บรรยากาศของของน้อยนะ โอ้ยบรรยากาศดีแฮงนะครับ เอ สอง
ยังไงเนี่ย
เอ สอง นะครับนี่คือของไผก็
เอฟรับเก้า
เสือเหลืองจวดจ้าด หรือว่าเอพระรามเก้าเอา ถามมาเบิ้งนะครับ เอ สอง นะครับเสือเหลืองจวดจ้าดหรือว่าเอพระรามเก้านะ
ระวังสองกระทรวงครับ
บรรยากาศโอ้ยสนามนี่ว่าสุดยอดนะครับพี่น้อง นี่คือหมอกไฟ ขนาดหัวหุนนะ ของน้อยนะครับของน้อย
สามเจ็ดสามเจ็ดเลย
บรรยากาศของหกหุนเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะครับแอร์พระรามเก้าบวกเสือเหลืองจวดจ้าด มันๆนะ
เขาบอก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เป็นก่อน
เอาละครับเลขครับครับตัวไหนก็
เอาอยู่ป่ะ
ไล่น้ำเนี่ย
เลขครับครับ
ไล่น้ำตีลอย
เจ็ดสิบห้า
ห้าสิบห้า เจ็ดสิบห้าแม่นวะ เมื่อกี้ล่ะเขาถ่ายคลิปอยู่ดิ
เออแมน
เบียร์เมีย
เดี๋ยวก่อนเห็นหา
ห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้านะครับ ไปลอยไปลอยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเล่น
พอจังไหน
เอาเงี้ยต่อต่อสายไฟทีล่ะ
เดี๋ยวก่อน บอกลูกพี่ก่อน
โอ้รายงานลูกพี่ก็
เดี๋ยวคนปากดิ
เสือเหลืองเสือเหลืองนะครับบวกแอร์พระรามเก้านะ
เว้นมาล่ะ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นออกเพิ่นยื่นเบิ่งเลย
เลขกำกับนั่นก็คือห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้านะครับไปลอยหนึ่งเด้อนะ
นี่มัน
เอาละครับเอาละครับ ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัยแล้ววะ
เอา
จุดมองปลอดภัย
เอาสามสองหนึ่งไป ไปจ้ะ สามสองหนึ่งไป
<laughs> โอ้โหแอร์พระรามเก้า เป็นจังใดเป็นจังใด แอร์พระรามเก้านะครับ ไหวหรือบ่ไหวแอร์พระรามเก้า ไหวหรือบ่ไหวห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้า หมานหรือบ่หมานรุ่นกันเอาละครับแอร์พระรามเก้านะครับ ขนาดหกหุนนะบวกเสือเหลือง เรารุ่นกันนะครับรุ่นเวลาของแอร์พระรามเก้าบวกเสือเหลืองกันแล้วกันนะจะคอยมันๆนะ อาการเป็นไงอาการ
เบา
เบา
ถอยแล้ว หางแง่แต่ว่าก็บ่อยากลงนะครับ
หางแง่เท่าไหร่บอกให้มันหันดากเสื้อหันหน้าเสื้อโลบไป
กรรมการบอกมันคือกันแน่ตากล้องไหม
มันหันหัวใส่ลง
มันหันหัวเสื้อโลบไป
บ่ลงเลย
หันหัวสู่ลมอยู่
โอ้มันคือนิ่งแห้งเถอะล่ะ
ไม่นิ่งเลย
นิ่ง
นิ่งผิดปกติบ่นี่มันนิ่งคักแอร์มากับพระ
เอพระรามเก้าบวกเสือเหลืองคุณนะเอา ข้ามากับพระ
มันอยู่บนว่ามันหันหัวเสื้อโลบไปเลยยังวะ
มันสิติ้งบ่เออติ้งแน่แล้ว
ตากล้องชัดเจนนะครับตาเปล่าชัดตาเปล่าก็ชัดเจนแล้ว
เบาอีหลีนี่
มันหันหัวเสื้อโลบไปเลยยังวะ
โอ้องศาดีนะองศาดี
โอ้ยเบาขนาด พี่บอกไฟตกน้ำด้วยครับ
เอาเอาหางหันมาทางเข้าดิ
แมนครับ
นี่
เบาดีเบาดี
มันหันหัวเสื้อโลบไปยังวะ
เวลาเวลาเท่าไหร่แล้ว
ถอดเลยกล่องนี่ใหญ่แล้วนี่
เอานี่ นี่หัวหัวมันวนเหรอ
ถอดเลยก็ได้บ่ถอดก็ได้คือมาไฟตกผลครับโน้นลงอมมาไฟตกโน้นลงอม
ไปน้ำลม
ของเขาเล่นพระรามเตอร์พุ่นล่ะ
ไปน้ำลมบอลอด
สมบูรณ์ดีเถ่านี่มันมันวนอยู่แต่
เบาเดี๋ยววะ
ร้อยสี่สิบผ่านไป
ร้อยสี่สิบผ่านไป โอ้
ร้อยห้าสิบ
เอาหลายแท้
ร้อยห้าสิบกับผ่านแล้วโอ้แอร์พระรามเก้าบวกเสือเหลืองนี่มอธรรมดาเด้อนี่เนี่ย
เบาอยู่ เบาแฮงบ่อยากลง
ลองแรงลองแรงมันเราโตมาสมบูรณ์
เบาแห้งนะครับนี่โอ้นี่หมอกไฟนี่หมอกไฟนี่องศานี่นะครับ มามาหอดช่วงนี้เป็นหูสีจมๆมาจะหน่อยเหรอ นี่ลงลงหนักเหรอ เอาเท่าแล้วเท่าแล้วแล้ว
เอาอะไรไปเด้อ
เจ็ดสิบ
นะครับ
วีดเป๊ะ เวลา
หนึ่งร้อยแปดสิบ
เบียดกินโอ้โหเบียดกินหาวินะครับ เบียดกินหาวินะครับแอร์พระรามเก้านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีโอ้โหนี่ละข้ามากับพระใช่ไหม <laughs> หมันนะครับหมันแอร์พระรามเก้านะครับ เอาละครับ เอ หนึ่ง นะ มันนี้เขาใส่ซื้อยังมันนี่เขามาชิงชัย
ไปหมอไปหมอ
ไปหมอ
บอกไฟนายแพทย์บ่ เอา
แรกบางแรกเอา
เอหนึ่งนะครับ สี่สิบห้าเจ็ดสิบห้าละเลขกับกับนะครับ
จากใครน้องสายพิน
จากบล็อก สายพินเสียงแคนบ้านพระขานะครับบังไฟบางนี่อัดออกจากบล็อกสายพินเสียงแคนบ้านพระขาเด้อนะครับ
เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้า เนี่ยต่อต่อสายไฟเรียบร้อยนะครับนี่คือบังไฟ ขนาดหกหุ่นละนะครับ เอ หนึ่งนะครับเข่าชิงชัยนะครับเข่าหุ่นนะครับเข่ารุ่นนะครับ อ่ะพี่น้องมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะครับ ไป เออไป โอ้
สูงจัด สูงแห้งว่ะ ไป
อันนี้ของใคร
โอ้เห็นบ่ล่ะ นี่คือยึกยักนิดๆบ่ เอามาลุ้นกันครับ
เห็นบ่ล่ะ
จากบอกสายพินนะครับ สายพินเสียงแค้นบาดพระขานะ
เอาชัดเจนตลอด
ฮะ
ไปมัน
ชัดเจนตลอดทางครับชัดเจนตลอด
ไผ่ไผ่
เบื้องต้นเป็นไงเบื้องต้น
หางดีครับเพราะท่านเบาท่อบางมือแต่ผู้น้อย
หางดี ขอดีในบินสูงนะบินสูง ขอดีคือบินสูง
ขอเสียคืออะไรหน่อย
ขอดี
กระเป๋าเบิ้งนะ
ขอเสียคือไล่หน่อยว่าท่าน เอาเช็คด้วยกล้องนะครับ
แมนแมนนี่น้อยแลนแน่แน่น้อย
ชัดเจนตลอด
เจ็ดสิบ
บังไฟยังโมดิ้งนะครับแลนนิดๆ
ได้อยู่วางลอยกลัว
แต่ว่าน่าจะบ่มีปัญหานะครับเลขกำกับนะครับสี่สิบห้าเจ็ดสิบห้า ได้รุ่นกันละ
อยากตักบับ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 
เฮ้ย
มาเป็นไรเถอะถ้าเปล่าเห็นหรือยัง
ก็ได้ดอก
ถ้าเปล่ายังเห็น
สิบเก้าสิบผ่านไป
เก้าสิบผ่านไป
สี่
สี่สิบห้าเจ็ดสิบห้านะครับ
นี่มาเบิ่งตาเป้าดีที่ให้เบิ่งมัน
เอาเริ่มชัดเจนแล้วตาเปล่า ไปแล้ว
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบผ่านไป
นี่นี่นี่
องศายังสูงนะองศายังสูง
แพ้ดอก
ตาเปล่าชัดเจนแล้ว
หัวหัวลงอีหลี
เราว่าไฟบ่แพ้
ใส่หัวเดินจะหน่อย
ไอ้ก่อนเนี่ยก่อน
เอาได้รุ่นกันละ
ตักตักตักเนี่ยไว้ ไฟมันปั่นไหม
ปั่น
ร้อยสี่สิบผ่านไป
ร้อยสี่สิบผ่านไปขอดีบินสูง
ทุกราคาครับ
ว่าสิความอีกสิบวิ
ขอดีบินสูงเนี่ย
นี่นี่ไฟไกลๆนี่
หาผมหาวิดีกว่าสิบวิบัดนี้
ร้อยห้าสิบผ่านไป
นี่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 ไกลๆนี่ออกมาจากฝาขาวนี่แล้วขวามือนี่
ขวาผ่าขาว
เห็นว่า
นี่ไกลๆ
มีแค่ว่า
ชัดเจนนะครับชัดเจน
ติดน้ำเขาเดี๋ยวยางพี่
ฝ่ายชัดเจนแล้ววะ
ไฟ
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
เห็นเบิร์ดอยู่
ลอยตามลมไปตามลม
เออไปตามลมลองลองลองไปเลย
ได้แล้วนะเอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้วสาม
ลองลองเลย
ร้อย
ไปตามลม
บวกเร็ว
แปดสิบ
ร้อยแปดสิบผ่านไป เอาผ่านราคาแล้วนะครับ ร้อย
ของไผ่นั่นของไผ่ไป
เดี๋ยวให้คุณหมอหน่อย
ตามกันเร็ว
ร้อยเก้าสิบผ่านไป
มันถึงสูงกว่าเขาเมื่อต้อง
บินสูงกว่านี้คือบินสูงใช่ปะนั่น
มาตกพื้นนะคะ
นี่คือบินสูง
องศา
บิน ตึม สองร้อยพอดี อ้าวผ่านทุกราคานะครับมาตรฐานเหลือเกินนะครับนี่คือ บั้งไฟที่ อัดออกจากบล็อกสายพินเสียงแคนมาตรฐานนะครับแน่นอนนะครับมาตรฐานมากๆนะสองร้อยพอดีนะ หวานเจี๊ยบ มันๆนะ เอาละพี่น้อง มาเบิงมาลุ่นบังนี่นะครับ สร้างเข่ากำลังเอาขึ้นฐาน นี่คือบั้งไฟขนาดหกหุนจากบล็อกสายพินเสียงแคนบาดพระคะนะครับ บังนี้นั่นเตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะพี่น้องมาเบิงมาลุ่นน้ำกันนะครับว่า บั้งไฟ สูตรบ่อล่างของบล็อกสายพินเสียงแคนบ้านพระคะนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็เอามาจูดนะเตรียมไว้ว่าจะจูดวันเสาร์ที่แล้วนะฝนตก บ่ได้จุดนะครับนำมาจุดมื้อนี้นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่ แปดนะแม่นบ่ วันที่แปดบ่เหรอ เออวันที่แปดวันที่แปด วันที่แปดกรกฎานะ วันที่แปดกรกฎาคมหกหกนะครับสร้างเขากำลัง เนี่ยต่อต่อสายไฟอยู่นี่ละนะครับนี่คือบั้งไฟขนาดหกหุนนะ โอ้บรรยากาศนี่ว่าสุดยอดนะครับ สนามสเตเดียมของ ของน้อยนะครับ พี่น้องเบิ่งอยู่หมองใดนะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกน้ำนะครับอยากมาจุด อยากมาชิงชัยอยากมาร่วมสนุก inbox ได้นะ inbox ได้นะครับเอ้าเนี่ยต่อต่อสายไฟเรียบร้อยเอ้าเขาอะไรหนาทันยังน้อยบ่
เนี่ยคุณร่วมอะไรบ่ โอ้ยไปสองเดือน
โอ้ยสองเดือน บอกไว้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ บอกไฟเก่านะบอกไฟเก่าบางนี่นะครับออกจากบล็อกสายพินเสียงแค้นนะครับเตรียมไว้ว่าที่จุดอาทิตย์ที่แล้ว ฝนตกนะครับ หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเอาเอามาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะครับ นี่ออกจากบล็อกสายหิน สายพินเสียงแคนบ้านผักขะนะครับพี่น้องมาลุ้นมาติดตามน้ำกันนะครับ นี่คือบั้งไฟขนาดหกหุนนะ มันๆนะ สายพินเสียงแคนบ้านผักขะเอ้ย บั้งไฟเก่านะอาทิตย์หนึ่งแล้ว เอาละครับบั้งไฟเขามาจุดนอกรายการนะครับ เลขกำกับก็คือสี่สิบ เจ็ดสิบ โดมออนซอนดีไปใส่บริการของบอก สายพินเสียงแคนบ้านผักขะเอา
สาม สองหนึ่ง
ไป โอ้ย โอ้ย นอกรายการเลยนี่นอกรายการ โอ้ย
โอ้
เขาเขาครับ
อามคือ ตึงขึ้นนึงหัน
บั้งไฟที่อาทิตย์หนึ่งคุณเนี่ยนี่อาทิตย์หนึ่งคุณเนี่ย
เรียบร้อย
โอ้ยเป็นไหนเนาะ
หักแต่ว่า
ข้อหางหักบ่
หักแต่ว่าเบา
เป็นอะไรดอด
บ่หักติดตลอดไหมยังเนาะ
เผาเผายืดเยื้อเลยเผายืดเยื้อ
ทางไม้ก่อนไม่ตีกรอบไม่ตีกรอบวนอยู่
เอากล้องนั่น กล้องชัดเจนอยู่
ยอมรับหางบ่ดี
โอ้ลำตัวนี่ว่าสุดยอดอีหลี
บินสูงบินสูง
เนาะ
แอบบ่เป็น
พอดีบินได้สูง
เอาแต่อยู่จะมานี่นี่ได้รุ่น
เอาละ
แต่ว่าบั้งไฟก็ลงไว้จังหน่อยเด้อ
เอา
ห้าสิบ
เนื่องจากว่ามันยังบ่ทันสมบูรณ์นะ
นี่ เบาๆเบาๆเบาๆปานใด
บ่ปานใดแต่ห่างมันอยู่สูง
พอดีคือบินสูงละ
ต้นหน่อยต้นหน่อยแห้ง
พอดีคือบินสูงแม่นบ่ โอ้บล็อกนี่มาตรฐานนะครับสายพินเสียงแคนบาดพระคานะพี่น้อง
แต่ควันเลย
ต้องการนะครับทักเพจก็ได้หรือว่ามาอาจอยู่บล็อกก็ได้นะครับมาตรฐานมากๆมันเหนียวไว้เหนียวไว้
ออกเด้อลูกมันหมานไว้
ก็ได้เหรอ
ได้เท่าไหร่
แต่ควันขาว
เจ็ดสิบพัน
คนจะของแล้ว
ปากซื้อแล้วบ่แพ้ดอก
บ่แพ้
แปดสิบผ่านไปเอาละ ได้รุ่นแล้วครับมองไฟบหัดเข่ารุ่นแล้วครับ
อะไรไม่ได้
บ่แพ้แล้วตั้งมันจ้าบ่
อะไรเนี่ย
แต่บั้งไฟสีลงไว้ไว้เนี่ยจังหน่อย
รุ่นบังไฟอยู่ลูกรุ่นบังไฟอยู่
ได้ร้อยแล้ว
เอาร้อยผ่านไปโอ้ยบ่แพ้บ่แพ้
แม่นลอยพัน
ร้อยผ่านไป
ร้อยผ่านกันที่เบิ่ง
เจ็ดนี่รุ่นเลย
สูสีมากๆแล้ว สูสีมากๆแล้ว
เกือบได้แล้ว
บ่แพ้ดอกบ่แพ้ดอก
เอ้บั้งไฟมันเบิ่งทางใต้
เอาชัดเจนตลอดนะครับ
คนมาหา
เจ้าคือเจ้า
หลุดมาจากผ้าขาวเป็นผ้าน้ำเงินนี่
หมอมันสิรุ่นจ้าไปก่อนไฟมัน
รุ่นจ้าก่อนรุ่นจ้าก่อนไฟผสมบูรณ์รุ่นจ้าไปก่อน
เก่งร้อยร้อยห้าสิบ
รุ่นเกลือไปก่อนรุ่นเกลือไปก่อนถอยแล้วถอยแล้วสาม ฮะ
สามสิบห้า
โอ้ยเจ้าสะอาด
ร้อยสี่สิบผ่านไป
จ้าไปก่อน
บ่แพ้นะครับบ่แพ้นะ
แจ้งนี่
เดี๋ยวว่าสิเปิดหมวกได้บ่ บ่แพ้
เบาอยู่
เอาจังหวะนี้มาเบาครับนี่องศาบอกไฟนะครับนี่นี่นี่ ชัดเจนชัดเจน
อยู่ไปเลย หกสิบแล้ว
หกสิบแล้วว่ะ
กล่องยังบ่ทันกระทบป้ายใหม่อยู่
สูสีมากๆเอา
ได้กิน
สูสีมากๆเอ้ยนี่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 ชัดเจนตลอดทางนะ
เบาไปหนาวะ
โอ้ยยิ่งต่ำยิ่งดีครับยิ่งต่ำยิ่งเบานะ
เอาไปทางนี่อ้าว รับป้ายใหม่
ต้ม เวลา
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า อาวี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับโอ้ยสุดยอดอีหลี นี่นะครับอัดจากบล็อกนี่นะสายพินเสียงแคนบาดมะขานะครับขนาดบอกไฟถือว่าบสมบูรณ์นะในการลงนะครับแต่ว่า โอ้ยเบียดกินนะครับ แค่มารับเก่าได้ผู้เดียว สุดยอดอีหลีเอา เดี๋ยวมาลุ้นบักต่อไปนะ